ผมร้านประจำของจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับนี่ ร้านลาบนะครับผม นี่พี่น้องอืม นี่ครับร้านนี้นะครับผม ติดทางรถไฟที่เดิมนะครับหน้าแคมป์ พักของบริษัท อิตาเลียนไทยนะครับผมนี่พี่น้องมีแต่เนื้องามๆเลยเนี่ย
ได้หมกหน่อไม้
อืมทีเด็ดเลยครับผมเนี่ย นี่ของเราเมนูอะไรบ้างครับของเรา
อุดรลาบอุดร
โอ้โห
พันผสม
สีสันนะครับผม นี่พี่น้อง มามาใครสนใจครับแวะผ่านมาเนาะมาอุดหนุนได้ครับผมมาซิมเบิงอืมมาซิมเบิงแน่
แมน ลองชิมมึงดู
ครับ มีลูกโดดปะ อืม มือจนส้นกัน แซ่บหลาย ร้านเก่าเจ้าประจำจานสุข
ข้าวกับเชื่อม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม หลังจากเลิกงานมาเนาะ วันนี้เลิกเร็วครับผมวันนี้ไม่ได้ทำโอทีเนาะเดี๋ยวไปดูกับข้าวนะครับผม กับข้าวกับปลาเนาะเดี๋ยวไปดูกับข้าวร้านลาบนะครับผมมามีเมนูอะไรนะครับร้านลาบร้านประจำของจารย์สุขนะครับผม ครับหน้าแคมป์ก็จะ มีร้านค้านะครับผมมาร้านค้าต่างๆเนาะขายกับข้าวเมนูมื้อเย็น นะครับผม นี่ครับร้านค้าเมนูมื้อเย็นนะครับมีไก่มีกับข้าวสำเร็จมีทุกอย่างนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านลาบเจ้าเก่าเจ้าประจำครับผมสวัสดีครับอืม
มามาพี่น้องมา
นี่ครับผมร้านประจำของจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับนี่
มาครับมามา
ร้านลาบนะครับผม นี่
อร่อยอร่อย
พี่น้องอืม นี่ครับร้านนี้นะครับผม ติดทางรถไฟที่เดิมนะครับหน้าแคมป์ พักของบริษัท อิตาเลียนไทยนะครับผมนี่พี่น้องมีแต่เนื้องามๆเลยเนี่ย
ได้หมกหน่อไม้
อื มทีเด็ดเลยครับผมเนี่ย เมของเราเมนูอะไรบ้างครับของเรา
ลาบ ลาบดิบ
อ๋อ
แล้วก็แกงอ่อม
โอ้ทีเด็ดเลยครับผมนี่โอ้โหเป็นสูตรสำเร็จต้นตำรับเลยครับเนาะ
เนื้อ จะชวนมากินข้าวอยู่ตรงนี้ก็ไม่มา
อืม ลาบ
เนี่ย
ลาบอุดร
มาครับมา
นะครับผมนี่โอ้โห
ลาบอุดรลาบอุดร พันผสม
สีสันนะครับผม นี่พี่น้อง มามาใครสนใจครับแวะผ่านมาเนาะมาอุดหนุนได้ครับผมมาซิมเบิงอืมมาซิมเบิงแน่
แมน ลองชิมมึงดู
ครับ นี่พี่น้องนี่เฮ็ดกันสดๆให้รับชมกันเลยครับเนี่ยนี่
มีหมองผัก
เมนูแซ่บได้มาเนี่ย จัดข้าวเหนียวจักสองห่อได้เฮ้ย
พ่อเอาสองห่อ
อ่าฮะเอาสองห่อเลยอืมนี่ครับผม ร้านเก่าร้านประจำของจารย์สุขครับเนี่ยเลิกมาเราก็จัดดูรถด้วยเด้อ
ก็เป็นสาม
อืม ดูรถ
อ่าเบิ่งพ่อค้าหน้าตาร้อน
นี่ครับผมอ่า นี่โอ
แม่ว่าเพื่อนต้องกิน้ข้าวอยู่ด้วย
ทีเด็ดใช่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  เลิกเร็ววันนี้เลิกเร็ว
นี่เขาครัวเพื่อนกับครัวหอมเด้อ
อืม เขาคั่วคั่วเองพริกคั่วเองนะครับผมนี่ อืม จัดไปจัดไปแซ่บแน่นอนโอ้
จะคือบอกคอในคลิปนะโคกโคกโคก
คุณยายถอนได้วันเลย อื
พออยู่เนี่ย
ม
ไม่ยินหมอพออยู่
ครับ <laughs> ฮะ
พอคือในคลิปบอกโคกโคกโคกแห้งๆไป
โอ้โอ้ เออ อ่าซ้ำนี่ละเขาหลายเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนไป
งาน เจ้าก็พอออกจาก
<laughs> อ่า
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับผม อืม จัดแซ่บๆมาเนี่ยเลิกเร็วเนาะ ปกติเลิกมากค่ะค่ำมืดครับ กินข้าวกับบ่แซ่บ มันเมื่อยเด้มันเลิกมาค่ำ อืม นี่ครับ กับ แกงอ่อมอีกชุดหนึ่งอืม
เราสามด้วย
ข้าวสามเลยครับอ่าเมื่อนี้เบิ้งทรงแหละกินข้าวแซ่บแน่
เห็นบ่
อืม
แปดเก้าสิบ
โอ้ เลิกเร็วได้ย่ายมาเนี่ยอืมกินข้าวแซ่บๆนะครับผมเนาะ
แม่นแหละ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันอีกที่หนึ่งตอนเรา กินข้าวกินปลากันนะครับผมก็ขอ ขอบคุณมากครับผมสำหรับเชฟเนาะอืม ร้านลาบก้อยนะครับก็ขอฝากร้านนะครับผม
ครับ
ติดทางรถไฟนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้ ติดทางรถไฟหัวหมากนะครับผมใต้แอร์พอร์ตลิงก์นี่ครับผมนี่นี่นี่โอ้นี่ครับ นี่ก็ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผมนะคนใหญ่
ลูกหลานแพงเลย
ครับนี่อ่า นี่ นี่ครับผมนี่ติดทางรถไฟนี่นะครับผมสถานีหัวหมากมาอุดหนุนได้เลยนะครับ นี่ครับลูกค้ากำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับก็ได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวอีกทีหนึ่ง
ห้าโมง
ร้าน
ห้าโมงถึงสามทุ่ม
นะครับ
ห้าโมง
ห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับผมห้าโมงเย็นพอดีเลิกงานเนาะทุกคนต่างเลิกงาน
เลิกงาน
ก็ถึงสามทุ่มนะครับของ ของทุกวันเปิดทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ครับเปิดทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอีกที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งสวัสดีนะขอฟังก่อน
อ่าหนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนี่ยครับผมนี่ครับผมลาบขมที่จารย์สุขจัดมาเนาะ
สวัสดีค่ะ โอ
เมื่อกี้ครับผมกับแก้งอ่อม
แกงอ่อมจ้ะพี่น้อง
แกงอ่อมขมนะครับผม
แล้วก็ หมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะ
และก็หมกหน่อไม้
แมนแล้วก็ปูปลา
ทีเด็ดเลยครับผมเดี๋ยวมากินทำกันเลยครับผมเนี่ยพี่น้องเด็ดแน่นอน โอ้ย โอเคครับผมไปเดี๋ยวกินข้าวเลย
ปลา แกะเลยพี่น้อง ฮะ ไม่ต้องเฮ็ดกินหลายเลยพี่น้อง
อืม เมนู
ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง
เมนูเด็ดนะครับมาไหนอ้าว
เออเออ เออกูนะ
ข้าวเหนียวครับผมอืมข้าวเหนียว เอา
น้ำลายแตกน้ำลายสอจ้ะพี่น้องนี่ฮอตมก
เมื่อนี้เลิกงานเร็วนะครับผมต้องขออนุญาตจัดสักวันเนาะปกติเลิกมา
โอ้ยออมออม
มืดเนาะพี่น้อง
ออมเนื้อก็ได้หลายจ้ะพี่น้อง
อ๋อ มีลูกโดดปะ
มา
อืม
แม่ลืมใส่
ลูกโดด
มันอยู่ในนี้
อืม
กระเทียมปลากระเทียม <laughs>
สุดยอดเลย อืมแกงอ่อม
ออมเนื้อ
ทีเด็ดได้ครับผมมันนะ อืม
พี่น้อง มากินลาบเนื้อเลยพี่น้อง
อืม มือจนส้นกัน แซ่บหลาย ร้านเก่าเจ้าประจำจานสุก
ข้าวกระเทียม
อืม
แซ่บ มกมาใหม่
อ่อม มองเนื้อ มองเนื้อเสือนี่มันยังแซ่บอ่อม เนื้อเสือมันจะมันมันมันจังหน่อยครับผม มันจะยำกบกบกบ อืม
ขอผักหน่อยนะคะเดี๋ยวไฟไหม้หม้อ
ครับ มามา
เอาเลยครับ
อืม มันก็กระโดดหนัก
อืม ผักเยอะแยะมากมายวันนี้ เนื้อแล้วสดดีมั้ยเนี่ย อืม
แซ่บอยู่เนาะ
อืมอืม ทำยังไงเลย
ว้าว
อืม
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 สายโหดพี่น้องสายโหด อืมสะเดา
แกงอ่อมเนื้อ สำหรับคนที่บดกินเนื้อก็ต้องขอประทานโทษขออภัยนะครับผมสำหรับคนที่บดกินเนาะ อืมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
บ่กินเนื้อบ่กินดิบพี่น้อง
อืม อืม สำหรับคนบดกินเนื้อบดกินดิบ ครับ
บ่กินอัน ตัวเลือด <laughs> บ่กินโฟมเนาะอืม
อืม
ซ้ายนี่กินโฟมนะพี่น้อง
สะเดาดิน
สะเดาอะไร
นะ
เรามาเลย
อืมสะเดามาเลย อืม กินกับลาบข้าวกัน
อืม ขอฟังครับ
อืม อืม
อืม
อืม สดน้ำโอ้ขอบคุณครับ
อืม
หมูเสือ ข้าวลาบ
กินข้าวปลาบนะ
อืม อืม กินกับลาบ อ๋อ
อืมอืมใบมัน
สุดยอด
เย็นเย็นเย็น
อืม หมกหน่อไม้ก็เลยที่เป็นมันกินนะ กินหมกหน่อไม้
แซ่บอยู่หมดแล้วมา
เดี๋ยวหมกหน่อไม้จะเป็นมัน อืม
ปลามันขึ้นกินบ่เบิดพี่น้อง
ปลาไม่ใคร
อืม
อืมแกงเอาบน กำลังดีเลย อืม อืม สุดยอด อืม ปลาของเราก็ยังมีไข่เต็มท้องเหมือนเดิม ไข่ปลา อ่ะคนละครึ่ง
สีสดออม
อืม อืมแซ่บ
อืม
เสียงอาจจะเบาก็ต้องขออภัยเลยเนาะเพราะว่าไม่
ไม่แตกมันขึ้น
ไมโครโฟนจะตกแตกครับ อืม อืม สุดยอด ข้าวกัน นี่ห่อนๆพอดีเลย ข้าวเหนียวร้อนๆ โป้แดง เนื้อแซ่บแล้วมัน หมกหน่อไม้
น้ำมันก็แซ่บ อืม
ไข่ยังไม่หมด
เออมันเยอะ
อืม ไข่ปลายังไม่หมด โอ้ไข่ลาย
กินเลย
ไข่ยังไม่หมดพี่น้อง เดี๋ยวสุกค่อยยัดจับ อืม แซ่บๆนะ
มาเอาน้ำแข็ง
อืม
ลาบแซ่บ
อืม สุดยอด เจริญอาหาร
อืม เยี่ยม
โอเคครับผมเนาะสมมาพาควรเนาะ คลิปนี้จารย์สุขกับแม่แพรวา Channel ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม เราสองคนก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ